สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วสำหรับคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเช็คอินกันที่จิ่วเฟินกันนะครับ ตามกันมาเลยครับ วิธีการเดินทางนะครับ มาที่ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินเลยนะครับ มาลงที่สถานีจงเฉียวฟูชิงนะครับ สำหรับเรานะครับออกประตูที่สองนะครับ ไปที่โซโก้ ตามนี้เลยครับ เมื่อมาถึงทางออกที่สองนะครับ ให้เราเลี้ยวขวาเพื่อที่จะใช้ห้างเนี่ยเป็นทางออก เชื่อมไปยังสถานีรถบัสกันนะครับผม บรรยากาศโซนด้านหน้านะครับ จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ และเราก็จะใช้บริการรถบัสคันนี้ล่ะครับ ในการเดินทางไปยังจิ่วเฟินของเรา ตืดบัตรกันไปเลยครับ พร้อมออกเดินทางแล้วนะ สำหรับ number ของรถบัสคันนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งศูนย์หกสอง นะครับผม และการเดินทางในครั้งนี้เนี่ย เราก็จะใช้บัตรโดยสาร Easy Card ได้เลยนะครับ บรรยากาศสองข้างทางระหว่างเดินทางเนี่ยค่อนข้างสวยเลยครับ เริ่มไปสู่ชนบทขึ้นเรื่อยๆ หมอกก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ นั่งสบายๆอยู่บนรถประมาณชั่วโมงกว่าๆ แป๊บเดียวก็มาถึงแล้วครับ จิ่วเฟิน จุดนัดหมายของเรา และสำหรับการมาเที่ยวที่จิ่วเฟินครั้งนี้นะครับ เราเลือกพักสักหนึ่งคืนครับ เป็นโฮสเทลนะครับ ชื่อว่าเกามามา บี แอนด์ บี Hostel นะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากทางเข้าเนี่ยไม่ไกลเลยครับ ลองมองจากที่พักด้านบนนะครับ มองลงไปปุ๊บก็จะเห็นถนน เดินไปแค่แป๊บเดียวก็จะเห็นทางเข้าของจิ่วเฟินเลยครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ที่พักที่นี่เรียกว่าค่อนข้างสะอาดเลย เรามีเก็บภาพบรรยากาศที่พักให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยครับ โซนด้านนี้จะเป็นโซนด้านบนนะครับ และนี่คือห้องพักของเราในคืนนี้ครับ อยู่ที่ชั้นสาม สำหรับที่พักของเราในคืนนี้ ราคาที่เรามาในช่วงเวลาดังกล่าว คือช่วงกุมภาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ยังไงลองเช็คในเว็บดูก่อนได้นะครับ ราคาขึ้นลงตามเทศกาลนะครับ เป็นการพักแบบง่ายๆครับ เพราะเจตนาของเราคือไปกินไปเที่ยวกันครับ หลังจากที่ชมบรรยากาศของที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชื่นชมกับ Old Street ครับ จิ่วเฟินเนี่ยเรียกว่าเป็นพื้นที่ในตำนานของไต้หวันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่กินที่เที่ยวรวมไปถึงที่เช็คอินต่างๆ ได้เวลาไปตะลุยหาของกินกันแล้วครับ ตามกันมาเลยครับ เพียงก้าวเข้ามาในถนนไม่ทันไรเลยนะครับ มองทางซ้ายก็ของกิน มองทางขวาก็ของกิน โอ้โห ต้องยับยั้งชั่งใจนิดนึงนะครับ แล้วค่อยๆพิจารณาไปว่าร้านไหนที่เราอยากจะกินกันมากๆ เพราะว่าแต่ละร้านนะครับ มีเสน่ห์แล้วก็มีความหลากหลายในเรื่องของรสชาติ บางร้านนะครับก็มีของที่ระลึก น่ารักน่ารักให้เราได้ลองเข้าไปชมกันด้วย มาลองแวะชมกันนิดนึงก่อนครับ ร้านนี้ของที่ระลึกน่ารักดีนะครับ ลองมาดูกันก่อนได้ครับ มาครับ มาชมเมนูแรกของเรากันเลย ไอติมผักชีในตำนานครับผม อื้อหือ ส่วนตัวเรานะต้องยอมรับว่าเราไม่ค่อยชอบทานผักชีเท่าไหร่ เราก็เลยได้แต่เก็บภาพมาให้นะครับ แต่พอถึงเวลาเราก็จะบอกว่าอาเจ้อาเจ้ขอไม่ใส่ผักชีนะครับ ก็ทำได้เช่นกันนะครับ อาเจ้น่ารักครับผม
At first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to
สำหรับร้านนี้อยู่ที่ราคา สี่สิบห้า บาทนะครับ และรายการนี้ก็เป็นรายการของเราอาเจครับ อย่าเผลอใส่ผักชีนะ
How much I miss not knowing.
และนี่คืออีกหนึ่งร้านครับ เป็นเมนูเดียวกันเลย โอ้โห ออกแรงเยอะๆเลยครับไอเฮีย น้องอยากทานถั่วเยอะๆ ส่วนร้านนี้อยู่ที่ราคา ห้าสิบบาทนะครับ แต่ร้านนี้เนี่ยบอกเลยว่าคนต่อแถวเยอะมากครับ ฉะนั้นเราก็จะลองร้านนี้อีกเช่นกัน
I wish I knew how much I miss not knowing
ส่วนตัวเราแล้วเมื่อลองทานสองร้านเราเราประทับใจร้านนี้ครับ ไม่รู้ว่าด้วยตัวถั่วหรือว่าด้วยตัวไอศครีม แต่สนใจร้านนี้มากครับ และบอกก่อนเลยว่าก่อนกลับบ้านเราก็กลับมาสอยร้านนี้อีกทีหนึ่งครับเพื่อนๆ น้องแมวที่นี่แต่ละตัวนี่ดูสมบูรณ์มากเลยนะครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go,
ลูกชิ้นปลาร้านนี้ดังนะครับ มีอายุถึง หกสิบ ปีเลย
go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
นอกจากร้านของกินแล้วก็จะมีร้านขายของแปลกๆด้วยนะครับ รวมไปถึงร้านนี้ครับ ร้านขายพู่กันครับ
Or the highway, and in the driveway
อีกหนึ่งของฝากที่จิ่วเฟินนะครับ ก็จะเป็นใบชาครับ
invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't
เมนูหลู่โล่ฟั่นถือว่าเป็นเมนูยอดฮิตของคนไต้หวันเลยนะครับ ร้านนี้ก็ขายรายการนี้เช่นกันครับผม
They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
แต่ละร้านเนี่ยเรียกว่ามีแต่คนต่อแถวนะครับ รวมไปถึงร้านขนมร้านนี้ด้วย
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
ร้านนี้เป็นของฝากของจิ่วเฟินนะครับ เป็นหน้าน้องแมวนะครับ
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why they say, fake it till you make it A.
ไม่ใช่เป็นเพียงของตกแต่งอย่างเดียวยังเป็นเครื่องดนตรีด้วยนะครับ
Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're
สร้างสีสันให้กับคนเดินไปเดินมาเลยนะครับ
down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before.
ถนนจิวเฟินถือว่าเป็นถนนที่มอบให้กับนักท่องเที่ยวเลยนะครับ เนื่องมาจากว่ามีทั้งของอร่อย มีทั้งของที่ระลึกเยอะแยะมากมายเลย ที่สำคัญนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ
Go, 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 go,
ช่วงที่เรามาเนี่ยถือว่าคนค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าด้วยอากาศอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศา ฉะนั้นเนี่ยเราก็เดินกันแบบชิลๆเลยครับ ดูของทานเล่นดูของที่ระลึกไปเพลินตามากๆเลยครับผมเดินมาได้สักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกท้องร้องแล้วสิ ได้เวลาแล้วครับ ต้องจัดแล้ว ร้านนี้เลยครับ ควันขมวยฉวยฉุงนะครับ สิ่งที่เราจะได้รับมานะครับ ก็จะเป็นเมนูกระดาษนะครับ เลือกติ๊กเมนูรายการไหนที่ต้องการนะครับ แล้วก็นำกลับมาคืนให้กับทางเขานะครับ สำหรับพื้นที่นั่งทานจะอยู่ทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะครับ เราเลือกนั่งชั้นบนนะครับ มาดูวิวเห็นกันชัดๆเลย ก็จะมองเห็นวิวประมาณนี้เลยครับ สำหรับมื้อนี้ ส่วนเมนูที่เราจะต้องติ๊กนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะยากนิดนึงสำหรับชาวต่างชาติที่ไม่สามารถอ่านภาษาไต้หวันได้ มาแล้วครับ เมนูที่เราออเดอร์เอาไว้ สำหรับรายการแรกนะครับ เป็นซุปหมูนะครับ โอ้โห ทานร้อนๆนะครับ หมูเด้งๆเลยนะ หวานน้ำซุปมากครับ รายการที่สองเป็นบะหมี่แห้งราดหมูสับนะครับ โอ้โห จะบอกให้ว่าเส้นของเขาเนี่ยอร่อยมากเลยครับผม ราคาก็ไม่แพงเลยนะครับ ห้าสิบบาทเท่านั้นครับ ทานแป้งเยอะมาแล้วก็ต้องทานผักบ้างนะครับ รายการนี้เป็นผักลวกราดซอสครับผม ผักนี่กรอบๆเลยนะ
The truth is hard to swallow. I think
รายการนี้เป็นไข่พะโล้และเต้าหู้พะโล้นะครับ อร่อยดีนะครับ ไม่เค็มเกินไปด้วย และรายการสุดท้ายสำหรับร้านนี้นะครับ คือเสี่ยวหลงเปาครับ กัดไปที่จุกดูดน้ำซุปที่อยู่ข้างในนะครับ อื้อหือ หวานเลยครับ ตัวหมูสับที่อยู่ด้านในก็ปรุงรสมาอย่างดีเลยครับ ทานไปดูวิวไปเพลินเลยครับ มื้อนี้ ก่อนจะเดินจากโซนนี้ไปขอสอยไส้กรอกรายการนี้หน่อยนะครับ รสชาติอร่อยเหมือนกุนเชียงครับ แต่ว่าเนื้อจะนิ่มเหมือนไส้กรอกเลยครับ กัดละโอ้ยร้อนจิ๊บป๋งเลย โอ้เปล่าครับ มันอร่อยมากเลยนะครับ รสชาติดีเลย พอออกมาก็มีอาหารรายล้อมรอบๆเลยครับผม ยังไม่จบเลยนะ ซอยนี้มีเยอะมากๆครับ สำหรับร้านนี้ก็เช่นกันนะครับ ของทอดร้านนี้ก็อร่อยนะครับ โดยเฉพาะปูนิ่มครับผม เรามีสอยกลับไปที่พักด้วยนะ โอ้โห ของน่าทานนี่มันล่อตาล่อใจจริงๆเลยนะครับ ร้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ คนต่อแถวเข้าคิวกันเลย
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to
สำหรับร้านนี้ก็จะขายชานะครับ ที่จิ๋วเฟินนี่ถือว่าขึ้นชื่อเรื่องชามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการชงชาแนะนำให้ทราบด้วยครับ
Wish I knew how much I miss.
เอาละครับ พอเดินตรงเข้ามาได้สักระยะหนึ่งนะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายไต่บันได เอ้ยไม่ใช่เดินขึ้นบันไดไปเลยครับ ไปทานของหวานกัน เราจะพาเพื่อนๆไปทานขนมหวานซึ่งเป็นตำนาน แปดสิบ กว่าปี อากันหยีทาโร่บอลครับ ถ้ามาช้าแถวก็จะยาวตามนี้เลยครับ ไต่ลงเขาไปเลย
I feel so outdated.
พอได้เมนูสั่งออเดอร์เรียบร้อยก็เข้ามาเลือกสถานที่นั่งเลยครับ นั่งดูวิวกันเพลินๆไปเลย
Always hard at first glance. I don't
มาแล้วขนมหวานของเรามื้อนี้ครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ทานแล้วชื่นใจ เพลินไปกับวิว เพลินไปกับขนม อร่อยมากๆเลยครับ มื้อนี้ฟินสุดๆ พอทานหมดแล้วก็ไม่อยากจะลุกเลยครับ ขอนั่งดูวิวเพลินๆให้ลมตบหน้าสักแป๊บหนึ่งนะครับ
I wish I knew.
เอาละครับเพื่อนๆได้เวลาที่เราต้องไปจับจองพื้นที่ในการจะชมพระอาทิตย์ตกดินและบรรยากาศของจิ่วเฟินยามค่ำคืนกันนะครับ
When we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss.
แสงแดดตกกระทบกับใบไม้และดอกไม้สวยงามมากครับ มองไปไกลๆเห็นทั้งทะเลและวิวทิวเขาสวยงาม ตามด้วยการแนะนำวิธีชงชาสไตล์จิ่วเฟินครับผม เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
将温壶跟温杯。
ครับเรามาดูวิธีการชงชาสไตล์จิ่วเฟินกันเลยครับ เริ่มต้นจากการที่ใช้น้ำร้อนนะครับ ล้างภาชนะทุกอย่างก่อนเลย ตามด้วยใส่ใบชาเข้าไป ใส่น้ำร้อนตามเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะล้างใบชานะครับ หลังจากนั้นก็จะเทน้ำออกหมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำร้อนเข้าไปที่กาที่มีใบชาอีกครั้งหนึ่ง ทิ้งเอาไว้ประมาณสัก สามสิบ วินาทีนะครับ ก็สามารถที่จะนำมาทานได้เลย และเมื่อต้องการทานชาแก้วต่อไปนะครับ ก็เพิ่มไปอีก สิบ วิจาก สามสิบ วินาทีเป็น สี่สิบ วินาทีครับผม ทานชาไปนั่งดูทิวเขาไป โอ้โห ฟินเลยครับ เพื่อนๆเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับ นั่งจิบชาได้ไม่นานนะครับ พระอาทิตย์ก็ลาลับขอบฟ้า สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าก็คือร้านอเมยทีเฮาส์นะครับ ซึ่งมีโคมแดงประดับประดา สร้างมนต์เสน่ห์ให้กับจิ๋วเฟินได้น่าหลงไหลในช่วงเวลานี้เลยครับเพื่อนๆ ยิ่งตกดึก คนยิ่งเยอะไปอีกเลยครับ โดยเฉพาะคนเกาหลี โอ้โห เรางงเลยครับว่ามาไต้หวันหรือว่ามาเกาหลีนะครับ ช่วงเวลานี้เรียกว่า peak time เลยครับ นักท่องเที่ยวทุกคนมาถ่ายรูปโซนนี้เลยครับ ตามหนังการ์ตูนเรื่อง Spirit Away ครับ ก่อนกลับขอซื้อของไปทานเล่นที่ห้องสักหน่อยครับ ร้านนี้ของทอดเขาว่าอร่อยโดยเฉพาะปูนิ่มครับผม ต้องลองสักหน่อยครับ ส่วนถ้าใครชอบแนวพะโล้นะครับ แนะนำร้านนี้เลยครับ ดังเลยครับ ได้เวลาแล้วครับ กลับไปนอนตีพุงกันดีกว่า Good morning ครับเพื่อนๆ เช้านี้กับจิวเฟินนะครับ มาทานอะไรอร่อยๆกันที่ Family Mart นะครับ และสำหรับเช้านี้นะครับ เราเลือกทานคัสตาร์ดโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะครับ นมข้าวครับ แล้วก็กาแฟเลมอนนะครับผม ในตู้นี้น่าทานมากเลยครับ ไว้เราจะลองดูนะ และแล้วก็ถึงเวลาเช็คเอาท์ครับเพื่อนๆ เดินตามเส้นทางนี้ไปเลยครับ เพื่อที่จะไปจุดขึ้นรถบัสกันนะครับ และรถบัสที่จะพาเรากลับไปที่เดิมคือจุด เอ็ม อาร์ ที นะครับ คือ number หนึ่งศูนย์หกสอง นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากจะไปช้อปปิ้งต่อที่ตลาดซีเหมินติงนะครับ แนะนำให้นั่งสาย เก้าหกห้า นะครับผมและนี่แหละครับ เสน่ห์ของจิ่วเฟิน เมืองที่น่าหลงไหล ทั้งของกิน บรรยากาศดี รวมไปถึงผู้คนที่มีอัธยาศัยดีนะครับ น่ารักมากๆเลยครับ เมืองนี้ จิ่วเฟิน ที่ที่ทุกคนต้องมาลองเช็คอิน แล้วสำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะพาเพื่อนๆไปเช็คอินกันที่ตลาดซีเหมินติงนะครับ ไปช้อปปิ้งดูบรรยากาศและไปทานอาหารเป็นหมาล่าฮอตพอตนะครับ ตามกันมาให้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับผม